ยำฟังมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับเมื่อนี้พาครอบครัวมาเที่ยวครับ มาแคมปิ้งครับ มาตั้งแคมป์ อยู่ที่ ภูฝอยลมครับเมื่อนี้ ปิดร้านครับเมื่อนี้ มาเบิ้งครับบาร์ได้ยังกินครับ เดี๋ยวพาเบิ้งครับ มาครับมา มี ช่างต้นนะครับ น้องต้นครับแผนกย่างครับแผนกย่าง ครับ อากาศกำลังดีครับ อากาศกำลังดี
ปกติอยู่บ้านนี่
มาทำกัน10 คนครับ
ปากไม่เคยกินเหล้ามันบางก่อน
แล้วก็ ลูกสาวน้องไข่มุก
เอ้ยยำนี่บ่ได้
โอ้เต็มปากเลยวะแต่ก็กับ
สวัสดี
พี่ปันฮะ แล้วก็
จ้า
ติ๋วติ๋วนะฮะ
ค่ะ มากินข้าวได้จ้าเด้อ
กินน้ำกันครับ เบิ้งครับเบิ้งอาหารครับ มี
ลำบะฮง
ไปใช้กับขายบ่ได้มันตำบักหุ่ง
ตำบักฮุงแล้วก็ ปูอัด อีหยังอีหยังอีหยังนี่
กิมจิ
กิมจิแล้วก็สลัด
อาหารเกาหลีค่ะ
แล้วก็
มีทั้งฝรั่ง
ปลาหมึก
จ้าง
ถ้านั่นก็เป็นกุ้ง
กุ้งแซ่
กุ้งแช่น้ำปลาครับ
กินดาดก็มีเต้
ย่างแซ่บ น้องไส้กันมากครับ น้องไส้ครับด้วยครับ
สวัสดีครับเป็นแม่หนึ่งจ้าสวัสดีครับโอ้ยไม่
ไส้ครับ นี่ครับ
แช่งตาแช่งตา
ครับอันนี้เป็นพันละเมียครับพันละเมีย
สวัสดีค่ะ
หาเลาะครับหาเลาะมือนี่เอาบรรยากาศเย็นๆครับ ที่ภูฝอยลมครับ นี่ครับลูกชาย ลูกชายสุดหล่อของพ่อเฮ้ยสุดที่รักเลยล่ะ ครับ ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศเต้นมีไฟสีเขียวกับไฟสีแดงครับ เขียวกับแดงครับตรงไปน้ำกันครับ
ไอเอ็มเปิดล้างรถเอาน้ำให้ป้าเนี่ย
มีประมาณ 20 เต็นท์ครับทั้งเบิดครับ ประมาณ20 เต็นท์ครับด้านบนก็มีอีก เพราะว่าตอนกลางวันบริไทยครับเพราะว่ามาหอดคำครับ เดี๋ยวตอนเช้าๆอย่าถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ ครับ ท่านก็มืดครับท่านนี่ พระอาจารย์กำลังขึ้น เดี๋ยวตอนเช้าจะให้เบิ่งบรรยากาศครับอยู่ที่สวนดอกไม้ครับ ด้านล่างนี่ครับ มาครับได้เวลากินแล้วครับบางที่ ขอเป็น กุ้งแช่น้ำปลาครับ กุ้งสด กับน้ำจิ้มครับ กินกับแซ่บ
พักพักพัก
อืม
เอาพักไปบ้วนซะแล้ว
แซ่บขนาดครับ
ไม่ต้องพักเออนั่นละอย่าย่อขนาดนั้นเอา ใบไปเลย
แบบ ครับของกินครับ
อย่ามาถ่ายขวดเขียวนะ
ปูอัดวาซาบิบ่
ตอนนี้แซ่บอยู่
โอ้โหหรอกมันเป็นนั่น
พอแล้ว
มาพี่น้อง กินปูอัดกับวาซาบิแซ่บๆมา
ถือไปถือไปนั่นไหมล่ะ
โอ้ตัวมาโอ
มันยัง้เอ้ยนี่แหละเนาะเพื่อนละ
ตัวโอ้ยออกครั้งแรกพี่น้องเป็นสิละ ออกดังไงพี่น้องสวงวะนี่มาพี่น้อง มาเด้อเด้อมานี่พักกันเด้อตรงนี้ พักครึ่งสายพี่น้องอันนี้ของคู่กันแซ่บ ไปร่องติดใจ
นี่แหละ
ง่วงง่วง
ไม่กินข้าวนอกบ้านมันแสบนะครับ
ง่วงง่วงคือแล้ว
เพราะว่าทำกินเบียร์
ออกดังออกดัง
กินกันได้กิน
เนี่ยไอ้กิมจี้ตาม
มี
ตัดเอาซะ
ขีบนี่เด้อขีบเนื้อมา
นอนอยู่ที่นี่เอาพริกมานอนด้วยบ่
พี่เองนี่แล้ว
พริกมานอนด้วยบ่เอาตีเมียนหมดเนาะนี่
มาพี่น้องกิมจิ
สุดได้แล้ว เออตอนได้กิมจิครับ
กิมจิกับหมูย่างพี่น้องผักสลัดสดๆแซ่บๆพี่น้องมา
ครับว้าว
มันคือพี่น้อง
สุดยอด
หายไปในพริบตา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
หายไปในพริบตาเลยอ่ะ
พอแล้วปิดไว้
ผมบ่
เขาจะตัดต่อ
โจ้
นี่วะ
แผนกซอยครับลูกสาว
ต้น
ซอยยังล่ะ
ต้นมานั่งไปต้น
ใส่หมูเอาซิมกันนะแผนกซอยซิมนะแซ่บบ่
มา
เอาไอ้ยังพี่
โอ้ขีบใส่เลยบ่ขีบใส่ปากซะนะ
เล็กน้อยอยู่ เกี่ยวหนาวอยู่บ่
อันนี้บ่
โอ้ขีบกินเลยว่ะบ่มือจับเลยว่ะ
เอาอยู่นะคนเนาะ เป็นบ้าเด้เป็นโอ้ยเนาะ
เอาบ่ได้ว่า
ทางนี้เฮ็ดหยังกันเนาะทางนี้
กินน้ำกันบ่ได้ว่าเอ้า
โอ้กินน้ำยังนี่
ระดับพานได้ฝีมือ
อืม
สปายสปาย
เอาบ่หันมาบ่กิน
สปายสปาย
ไปไหน
ก็ธรรมดาไปหน่อย
ว้า
โอ้จ้า
ติดใจเด้
อย่าเลียนอ้อมเต้น
ทางนี้
น้ำ
เด้อ
กินสปายแล้วทางนี้
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า ที่กินอยู่บ่
อย่าเลียนอ้อมเต้นเด้อ
เมาแล้วกินโลด บ่บอกซื้อเบียร์
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้ากับวันที่ 30 นะครับ ที่ 30 มกราคม 2564 นะครับ กับบรรยากาศเช้านี้ที่ภูฝอยลมครับ ด้านล่างจะเป็นสวนดอกไม้นะครับ จะพาดูบรรยากาศอีกทีครับ ดูสวนดอกไม้ เดี๋ยวเมื่อคืนนี้นอนที่ไหนมาดูกันครับ ตรงนี้จะเป็นสวนดอกไม้นะครับ มีจุดถ่ายรูปจุดเซลฟี่เยอะแยะเลยครับ แสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ครับพวกผมจะกางเต็นท์ ด้านบนสวนดอกไม้นะครับกางเต็นท์ตรงนี้ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวบ้างนะครับ แต่ไม่เยอะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายเดือนแล้วครับ พื้นที่สะดวกสบายครับกางเต็นท์ด้านบนเลย ดูที่เรานอนนะครับ เอ้า ลูกบ่นี่สองแม่ลูกนี่ ฮะ
หนาว
เป็นไงหนาวไหม
หนาวจ้า
เอาเขามาเบิ่งแล้วบ่เห็นคนเลยเนี่ยดึงมาเข้ามา โอ้ยอมลุกเลยคุ้มดึงกันไปอีกอยู่ ลุกได้ไหม ลุกเดี๋ยวจะพาไปดูผาลับอรุณพุ่นน่ะ อยู่ชมวิวเห็นไหม เอามาใส่นี่มาใส่นี่ หนาวปะ
ของน้ำครับ
หนาวปะ
บ่ธรรมดา
เว้ยธรรมดา
ธรรมดาบ่โฮมสามผืนดิ
เดี๋ยวนี่ดิจักหน่อยทุ่มนี้ตรงไหนจักหน่อยทุ่มนี้ หากวนคนงอนกันครับบนนี้เพราะว่า มันก็ยังไม่มีผู้ใดตื่น โอ้โหมาดูครับมาดูเด็กสองตัวนี้นอนนะฮะ มาดูฮะมาดูฮะนะดูครับ อ๋อเนี่ยนอนสองคนครับเตียนนี่โคตรกองยอง นอนนี่เกียร์ เฮ้ยลุกไหม ลุกบ่เมียบ่ พาไปเบิ่งชมวิวไหม <laughs> ตอนนี้ลูกชายแล้วฮะลูกชายเดี๋ยวหงุดหงิดแล้วครับว่ามากวนครับในเวลานอนนะ <laughs> ไม่ยอมตื่นนะฮะนอนอย่างเดียวครับ เดี๋ยว เป็นไงตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วฝันดีวะฝันดีวะ
บ่ฝันเลย
บ่ฝันเลยนอนอย่างเดียวโอ้โห นอนอย่างเดียวนะครับไม่ฝันเลยครับ น้องต้นกับน้องทิวครับนอนด้วยกันนะครับ มากวนอีกเตียนนะครับ ก๊อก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 มีใครอยู่ไหม เอาตื่นแล้วบ่หนาวไหม <laughs> ไอ้ทางนี่โอ้นี่เตียนนอนคู่กันเลยครับ
ทางนึงปวดเขียวอยู่
โอ้ใช่ล่ะ ยังบ่ตื่นอยู่ทางหนึ่งบ่ที่นี่โอ้
ปวดเขียว ปวดเขียวด้วย
บ่ไปส้มวิวคุณน่ะที่ผารับอรุณคุณน่ะ
ไปบ่
ไปไหม ไปไหมไอแอมไปชมวิวไหม อันนี้เป็นน้องคู่แฝดนะครับน่ารักมากครับ ตอนนี้กำลังเก็บเต็นท์ครับเป็นยังไงครับ
ฮะ
เป็นยังไง ความรู้สึก
โอเค
โอเควะ
โอเคโอเคโอเค
เย็นดีวะ
เย็นดีพี่น้องเย็นดี
<laughs> ครับ กำลังเก็บเต็นท์ครับตอนนี้กำลังจะพากัน กลับแล้วครับ กับน้องแฝดไอแอมนะครับ คนไหนชื่อไอครับยกมือหน่อยครับ ไอนะครับหนาวไหม
หนาว
อันนี้ชื่อแอมใช่ไหมครับ เป็นพี่แฝดนะครับใครเป็นพี่ครับ ไอเป็นพี่นะครับ
ลูกมันควัน มันสิคมล้มควัน
ครับ น่ารักมากครับ น้องแฝด
บักฮาวะ
อันนี้เก็บเราบ่เต้นเนี่ย
กำลังเก็บค่ะ
กำลังเก็บเต็นท์นะครับโอ้ไอ้ท่านน่ะตื่นน้ำมูอยู่นะ พูดนะ ตื่นน้ำมูอยู่ไอ้นั่น
มันสิบ่เมียเนาะ มันสิอยู่นี่
ตอนนี้กำลังเก็บเต็นท์ตอนนี้กำลังเก็บเต็นท์ครับ เก็บเต็นท์แล้วโอ้คนนี้แผนกยังนี่โอ้โคตรดังตัวนี้ แผนกดังบ่นี่ คนดังตัวนี้แผนกก่อไฟกับ ต้มน้ำกินกาแฟครับโอ้ยคมสิอุ่นคมสิอุ่น ครับ แผนกดังครับ อันนี้แผนกยังนี่แผนกคุ้มเสื่อง แผนกเบิ้งครับอันนี้แผนกเบิ้ง ทางผมก็จะกำลังเก็บเต็นท์คือกันครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ครับมุมบนของสวนดอกไม้ครับมุมบนของสวนดอกไม้ มีดอกดาวเรืองกับดอกไม้ หลายชนิดครับ สวยงามมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า รอติดตามครับว่าจะพาไปเที่ยวไสหรือว่าจะตัดผมทรงใดให้เบิ่งครับ มื้อนี้พาครอบครัวมาเที่ยวครับ ครับว่าสวยงามครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ